รัฐบาลก็ไม่เดือดร้อนหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ประชาชนเป็นหนี้ และใช้หนี้ยังไงก็เก็บภาษี สินค้าแพงเก็บภาษีเก็บภาษีรีดประชาชนไปใช้หนี้ นี่ยังไม่นับข้อสงสัยเรื่องบริษัทที่จะมาทำบล็อกเชน ซึ่งเครือข่ายธุรกิจของเศรษฐาทวีสินก็ไปจดจัดตั้งบริษัท เกี่ยวกับการทำบล็อกเชนนี้ ซึ่งมูลค่าการทำบล็อกเชนเราไม่รู้ว่าตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งหมื่น ล้านหรือตั้งงบประมาณไว้ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ยังไม่บอกครับเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อไป ท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลบอกว่าจะได้ผลตอบแทน คืนมาในรูปของภาษี ก็ เจ้าหน้าที่ กรมสรรพากรระดับสูงเนี่ยเขาบอกแล้วว่าการแจกเงินให้กับประชาชน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทจะได้เงินกลับมาในรูปแบบของภาษีประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทเศษ ได้มาแค่นั้นครับไม่ได้กว่านี้อีกแล้ว ได้เงินภาษีมา สามหมื่น ล้านแต่ต้องเป็นหนี้ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน รัฐบาลก็ไม่เดือดร้อนหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ประชาชนเป็นหนี้ แล้วใช้หนี้ยังไงก็เก็บภาษี สินค้าแพงเก็บภาษีเก็บภาษีรีดประชาชนไปใช้หนี้ นี่ครับนโยบายเร่งด่วน แล้วเรามาดูนโยบาย เร่งด่วนระยะ กลางระยะยาว ซึ่งเขากำหนดไว้สี่นโยบาย ห้านโยบายหลักๆหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นโยบายหลักๆสี่นโยบายหลักๆที่เขากำหนดไว้ นโยบายแรกก็คือการแก้ปัญหาหนี้สิน ทั้งหนี้ภาคเกษตร หนี้ภาคธุรกิจ และหนี้ภาคประชาชน เศรษฐาทวีสินจะประกาศพักชำระหนี้ของเกษตรกรนั่นคือหนี้ที่ธกสนี่แหละครับ พัก ทั้งต้นทั้งดอกสามปี สามปีนะครับ ก็ต้องรอดู ว่าจะพักยังไงสามปี จะพักหนี้ เอส เอ็ม อี ที่เป็นหนี้อยู่กับ ธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธอส บสยที่ไปค้ำหนี้ หรือ ธนาคารกรุงไทย พักชำระหนี้สามปี ทั้งต้นทั้งดอก คำว่าต้นเนี่ย ยังพอ เข้าใจได้ว่า ต้นไม่ต้องชำระ แต่ดอก นี่สำคัญครับ ถ้าไม่คิดดอกเบี้ย ก็จะผิด กฎหมายผิด เรื่องราวต่างๆที่ รัฐบาลได้เขียนไว้เองนั่นล่ะ เรื่องธรรมาภิบาลเรื่องอะไรต่างๆดังนั้นดอกเบี้ยต้องคิด แต่ประชาชนไม่ต้องจ่าย เกษตรกรไม่ต้องจ่าย ใครจ่ายครับ ก็รัฐบาลไง รัฐบาลอาจจะต้องลด ดอกเบี้ย ลงมาและรัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบดอกเบี้ยนั้น คำถาม ที่ประชาชน ทั้งประเทศต้องถามก็คือ เอาเงินไหนมาจ่ายดอกเบี้ย แทน ลูกหนี้ทั้งหลายทั้งลูกหนี้ที่อยู่ในภาคเกษตรทั้งลูกหนี้ที่อยู่ในภาคเศรษฐกิจ ลูกหนี้ที่อยู่ในภาคประชาชน เอาเงินจากไหนมาชำระดอกเบี้ยแทน ถ้าพักทั้งต้น พักทั้งดอก คำตอบง่ายๆก็คือเงินภาษีนี่แหละครับ ก็ต้องเอาเงินภาษีมาชดเชยเรื่องดอกเบี้ยอาจจะลดดอกเบี้ยลงมาแต่ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย เพราะถ้าไม่จ่ายมันผิดกฎหมาย ถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยก็ต้องทบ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 สุดท้ายก็ต้องเอาไปโยน ให้กับ เกษตรกรที่เป็นหนี้ให้กับภาคธุรกิจที่เป็นหนี้ให้กับภาคประชาชนที่เป็นหนี้เหมือนเดิม ดังนั้นถ้าพักทั้งต้นทั้งดอก ที่เป็นประโยชน์สูงสุดก็คือรัฐบาลรับภาระชำระดอกเบี้ยแทน โดยเอาเงินภาษีไปจ่าย เงินภาษีคืออะไรเงินภาษีก็คือเงินของพี่น้องประชาชนทั้งหกสิบห้าล้านห้าแสนคนนี่แหละครับ สุดท้ายก็ต้อง รีดภาษี นี่นโยบายนี้ต้องรีดภาษีไปจ่าย นโยบายเร่งด่วนนโยบาย ที่สอง ก็คือการลดภาระ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ให้แก่ประชาชน รัฐบาลจะสนับสนุนให้เกิดการบริหารจัดการราคาพลังงานทั้งค่าไฟฟ้า ค่าก๊าซหุงต้ม และ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ให้อยู่ในระดับ ที่เหมาะสมทันที ซึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ก็บอกแล้วว่าการลดราคาค่าไฟฟ้าค่าก๊าซค่าน้ำมันนั้น ที่ทำได้ก็คือการเสียสละ ของรัฐบาล นี่ผมสรุปนี้ พี่น้องก็สงสัยว่า รัฐบาลเสียสละอะไร รัฐบาลเสียสละโดยการตัด รายได้ที่บริษัท ขายไฟฟ้าบริษัทขายก๊าซ บริษัทขายน้ำมัน จะต้องจ่ายให้รัฐบาล รัฐบาลยินยอมไม่เอา ไม่เอาภาษีสัมปทานมิตร ไม่เอาเงินส่งกองทุนน้ำมันไม่เอาค่าประกันความเสี่ยงต่างๆนานายิบยิบย่อยๆรัฐบาลไม่เอา รัฐบาลไม่เก็บ จาก บริษัทขายไฟฟ้า ไม่เก็บจากบริษัทขายก๊าซ ไม่เก็บจากบริษัทขายน้ำมัน และ ให้บริษัทขายไฟฟ้าขายก๊าซขายน้ำมันลดราคาลงตามจำนวนที่รัฐบาลไม่เก็บ นี่อธิบายภาษาง่ายๆให้เข้าใจเลยนะครับ ลดราคาจากส่วนที่เคยจ่ายเป็นภาษีสัมปทานมิตรเคยจ่ายเข้ามากองทุนน้ำมัน เคยจ่ายเข้ามา ในค่าธรรมเนียมค่าประกันต่างๆนานาละเอียดยิบย่อยเยอะไปหมดเป็นสิบสิบเรื่องที่จะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลซึ่งรัฐบาลก็จะเอาเงินที่ได้มานี้นี่ ไป เข้าในงบประมาณรายจ่าย ประจำปีต่างๆถือว่าเป็นรายได้ของรัฐ รายได้ของรัฐรายได้ที่รัฐบาลเก็บมา การลดราคา ของไฟฟ้า ก๊าซและน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือวิธีการเดียวที่ประยุทธ์จันทร์โอชาใช้มาโดยตลอด อะไรเกิดขึ้นครับ รัฐบาลก็ มีรายได้น้อยสิ เพราะภาษาสัมปทานมิตรก็ไม่เก็บ หรือเก็บน้อย เงินเข้ากองทุนน้ำมันก็ไม่เก็บ เวลาน้ำมันขึ้น ก็ไม่มีเงินไปชดเชยก็ต้องกู้เงินตอนนี้ติดลบอยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านบาท ค่าธรรมเนียมก็ไม่เก็บ รายได้ของรัฐบาลรายได้ของรัฐน้อย ก็ไม่สามารถมีรายได้ไปพัฒนาประเทศในเรื่องอื่นได้ ถ้าอยากพัฒนาประเทศในเรื่องอื่น จำเป็นจะต้องหาเงิน วิธีการหาเงินของรัฐบาลในโลกนี้ก็มีอยู่แค่ สองสาม วิธีนะครับ หนึ่งเก็บภาษี สอง เก็บค่าธรรมเนียมเก็บค่าสัมปทานเก็บค่าใบอนุญาต สาม ขายสมบัติชาติ ถ้ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินจะมีเงินมาพัฒนาประเทศ เพราะเงินจากธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับก๊าซเกี่ยวกับไฟฟ้ามันน้อยลงเนื่องจากรัฐบาลไม่เก็บเพื่อเอาส่วนที่รัฐบาลไม่เก็บ เอาไปโซเอาไปลดราคาให้กับพี่น้องประชาชน รัฐบาลก็ต้องหาเงินจากตรงอื่นมา เก็บภาษีไม่ได้ ใบอนุญาตใบสัมปทาน รายได้ไม่มี มันก็ต้องขายสมบัติชาติ ถ้าไม่มีสมบัติชาติมาขาย <laughs> มันก็ต้องไปจำนำหรือไปกู้ สุดท้ายก็วนมาที่กู้เงินอีก นี่คือสิ่งที่เป็นการ ขว้างงูไม่พ้นคอ มันแก้ปัญหามันลิงแก้แห ตัดเงินที่รัฐบาลจะได้แล้วบอกไปลด ค่าไฟฟ้าให้กับประชาชน ลด ค่าก๊าซให้กับประชาชนลด ค่าน้ำมันให้กับประชาชน ซึ่งในความเป็นจริง รัฐบาลไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างราคาพลังงานอันเป็นเท็จ อยู่ในปัจจุบันนี้ไม่กล้าไปแตะเขา แต่ยอมที่จะลดภาษี ลดรายได้ของรัฐบาล ให้ราคาพลังงานมันต่ำลงแต่ไม่กล้าไปแตะต้อง ความสกปรกโสมม ที่มีการซ่อนราคาอันเป็นเท็จอยู่ในราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นราคาไฟฟ้า โรงงาน ที่เกิดขึ้น จากสัญญาอัปยศ ในยุคสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เซ็นสัญญา ให้บริษัทที่ขายไฟฟ้าสร้างโรงไฟฟ้าโดยจงใจ ร่วมกันสมคบคิด สร้างเรื่องพลังงานไฟฟ้าสำรองอันเป็นเท็จ เป็นเท็จครับ ให้เขาสร้างโรงไฟฟ้า เจ็ดแปดโรง เป็นเท็จสิครับ โรงงานก็น้อยลงในประเทศไทยบ้านก็น้อยประชาชนก็ลด วันนี้ประชาชนลดลงปีละสี่แสนคน ตายมากกว่าเกิด นักลงทุนแห่หนีไปประเทศเวียดนามเพราะราคาค่าไฟถูก ราคาค่าไฟอุตสาหกรรมในเวียดนามประมาณสองบาทเศษ ราคาค่าไฟฟ้า บ้านเรือนก็สองบาทเศษ ประเทศไทยสตาร์ทที่ห้าบาท ท่านทั้งหลายครับ เพราะอะไร เพราะสัญญาทาสที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำและประยุทธ์ไปต่อสัญญาผีเน่ากับลงผุคู่นี้